สวัสดีค่ะ Januss Astro นะคะ วันนี้ก็จะมาในหัวข้อ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่จะกลับมาไหมนะคะ Energy นี้ก็จะสำหรับคนที่มีคนคุยหรือคนเก่าๆที่ อยากให้เขากลับมานะคะ และยังรอเขาอยู่ยัง move on ไม่ได้นะคะ ก็สามารถไปต่อได้เลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบ random นะ ดวงคุณจะมีโอกาสตรงแค่ 10% นะคะ แต่ว่าถ้าคุณมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ ดวงนี้จะเป็นดวงของคุณ 30% ค่ะ และสำหรับลัคนาราศีนะคะ ที่มีโอกาสตรง 30% นะคะ จะเป็นคนที่เกิดในวันที่ 1 33 23 นะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ 2 2 12 22 นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ 88 28 นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ ไม่ตรงเลยไพ่ไม่ตรงไม่ตรง ต่อมาก็จะเป็นคนที่เกิดในวันที่ 1 44 24 นะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็จะเป็นคนที่เกิดในวันที่ 20 นะคะ สุดท้ายนะคะ เป็นคนที่เกิดในวันที่ 55 25 นะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ก็สำหรับใครที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้ก็สามารถไปต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะสับให้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ สอบถามคิวก่อนนะคะ ที่จะจองคิวนะคะ ว่ามีแบบ วันนี้มีแบบด่วนไหมนะคะ เพราะวันวันก็ไม่มีนะคะ ก็ สอบถามมาก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่อยากคุยไม่ใช่ ใครที่อยากดูแบบโหราศาสตร์ก็มีนะคะ มีทั้งแบบยิปซีและโหราศาสตร์เนาะ แล้วก็จะมีวอลเปเปอร์มงคลด้วยนะคะ มีวอลเปเปอร์มงคล แล้วก็จะมีพวกดูฤกษ์ดูยามสามารถเข้ามาทักทายกันได้นะคะ เข้ามาสอบถามได้ค่ะ อ่ะ ใบแรก สอง อ่ะ เขาคนนั้นที่คุณนึกถึงอยู่จะตอบกลับมาไหม จะกลับมาหาคุณไหมเอ่ยตอนแรกนะคะ อันดับแรกเลยตอนนี้ คุณกับเขามีการจบกันที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนตัวไม่ตัวคุณก็ตัวเขานะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็คือ อยู่ๆก็หายไปเลยนะคะ ไม่บอกไม่กล่าวนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็ถ้าคุณยังมีน่าต้องมีสักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่คอยส่องอยู่ เขาก็จะมองว่า ถ้าเขาส่องเราเขาจะมองว่าแล้วช่วงนี้เราดู เรียกว่าอะไร ดูแบบว่าดูมีความสุข ดูอยู่กับเพื่อน ส่วนถ้าเราส่องเขาเราก็จะมองว่าเขาดูมีความสุขจังเลย แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเขาก็ยังมีความนึกถึงเราอยู่นะคะ แต่ว่าคนคนนี้เหมือนยังรักชีวิตโสดอยู่นะคะ ตัวเขาอะยังไม่ได้อยากที่จะมีความสัมพันธ์เลยกับใครเลยนะคะ ยังรักชีวิตโสดอยู่นะ ก็สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ก็เสียใจด้วยนะคะ ตัวเขาอะยังไม่ได้แบบว่าอยากกลับมาหาคุณนะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยยังไม่ได้คิดที่จะอยากมีใครเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนคุยก็ตามนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ